บ้านสวนศิริChannel สวัสดีค่ะ ค่ะพา เอฟ ซี มาดู อ่า พี่ๆแม่ๆนะคะ เด็กๆมาซ้อนแมงตับเตานะคะ ซ้อนแมงดา
มีแต่ตัวน้อยๆเลย
โอ้ย มดแดงกัด ได้สักตัวหรือยัง
โอ้หมดเลย
ได้ตัวน้อยๆ
มีแต่ลูกมันเหรอ
แม่แม่บอกว่าเขามาเมื่อวานแล้ว
นี่ปลาอะไรวะปลาบูเอาไปเลี้ยงไหม
ไหน
ปลาบู
เออมา
เอาไปปล่อยในบ่อน้ำตก
อืม มีแต่ตัวเล็กๆ มีแต่ลูก รุ่นลูก
มันมีแต่ลูกหมดเลย
เขาน่าจะมากันแล้วเมื่อวานนะคะ
คุณทันหมดแล้ว
มีคันแล้ว
เรามาลุ้นนะคะ น้องอาร์มจะได้สักตัวไหมวันนี้
ใช้น้ำมันรอให้อามาเปียกฟรีแน่นอน วิ่งได้แต่กุ้ง
เขาต้องยาวๆหน่อย เดี๋ยวเขายกไม่ไหวไหน
ปลาอะไรวะ
ไหนมาดู มาได้ประกัด
ปลากระม
ปลากระม ปลากระแมว
ปลากระโรม
หาตรงที่มันมีวอร์ดอ่ะ
นู่นอยู่กลางแม่น้ำ
หาที่มีวอร์ดประกัด มามันไม่มีแล้ว
อ่า เดี๋ยวพามาต่อที่นานี้นะคะ
อะไรเนาะ แมงดา เฮ้ยเรา เอาไปตั้งไง มีรถที่
ดอกสะเดไหม
จะได้
ไปคุณอีท
ได้แล้วหนึ่งตัว
ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ เลขศูนย์แตกแล้ว วิ่งมาป้าลงไปว่ะ โอ้ได้ตั้งหนึ่งตัวนะลูกชายฉัน
ตัวใหญ่ด้วย น่าจะเป็นกระเทยตัวนี้
ไหนโชว์หน่อยนี่
ใช่ไหม
อืมนั่นแหละ
อันนี้ตัวผู้
มันมีกระเทยด้วยเหรอ มี
ไหนโชว์ท่านผู้ชมก่อนเนี่ย ได้แล้ว
เอามา
อุ้มไปลวกหน่วยแม่เนาะ ค่ะบรรยากาศนะคะ สอนแมงตับเต่านะคะกับ อ่าแมงดานะคะ ที่นี่บ้านคนานะคะ แม่ ปรับเกี้ยนานๆลวกเองเนาะ
ไม่ไป
ไปเล็กๆ
ได้ปะ
ได้มันยาว
ได้
มันยาวใช่ไหม เรื่องนี้
นั่นน่ะอากาตีนั่นน่ะอันนั่นแหละ
โอ้
จะไปเก็บเอาหญ้าบ่ เป็นหญ้าตัว
ได้
เขาเรียกผักอะไร อะแม่
ไร ลกหน้านี่ มาเลยไรจะเลยหน้า
นี่ดูแม่เนียนทำเนี่ยลูก ยามดูแม่เนียนเนี่ยอยู่ที่เดียวเอง
อะไรหลายที่ตัว
เปียไม่เข้าใจอันนี้นะ
มันเล่นตามภาษามัน
<laughs> มันก็ไป
มันไม่นั่นมันเล่น
มือว่ะแม่เวียนี่ก็พ่อตาบ้านเองแต่ เฟลโตเฟลหมู
เขาน่าจะทำนาปังเนาะ
อะไรนะนกเยอะ
เพราะว่ามีน้ำตลอดเลย
เออได้ทีเดียวสองตัวเว้ยตื่นเต้น
ต้องหาอะไรให้มันทำไม่งั้นมันจะ ฟุ้งซ่าน อารมณ์ดีกับอารมณ์ดีอยู่ๆอารมณ์อะไรก็ไม่รู้
เออยังไม่ได้เล่าให้ยายเนียนฟังว่าโดนเรียกไปหาอยู่ ลูกทางนู้น
ที่รถมันโดนเรียกตัวไป วันกวน
โซนะตัวละ
อะไรดิ วัดกินข้างข้าง ไงน้องยี่ยี่กับไงฟัง วัดจีวัดเจียอยู่ลิงไปไปก็ โอ้รุ่นทุกวันนี้
เดี๋ยวไปเชียร์ลูกชายนะคะ น้องอาร์ม มีแต่ลูกเล็กเลยเนาะ
ช่วยเพื่อนให้เขาท่าก็ช่วยต้อง แค่นั้นเลย
เห็นแม่เนียนซ้อนเอาแต่ที่เป็นฟางเยอะๆขึ้นมานะ แล้วก็เจอทีสี่ห้าตัวสี่ห้าตัวเลย
อุ้ยนี่ไง ตัวใหญ่ไหม
นะแม่ดูหน่อย อ่ะ
อยากวะ
อ่าฮะ
อันที่กันยาปุตระอันที่มันเจ็บเลย
ได้แล้วค่ะ เป็นแรงกำลังใจ
ไงตัวอะไรวะทำไมมันกระโดดแท้ นี่ไง
ได้อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้เลย
โอ้โห นะคะน้องได้อีกแล้วค่ะ
เอ้าแม่หาย
โอ้นี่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 
ไหน เอ้า
นั่นไง
โอ้นู่นไง
นี่ตัวเมียตัวเนี่ย
เธย
อือหือตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
คือประกัดไหม
มีเลย
ไม่มีเลย
ก็เต้ประกาศ ตามใจ
ย่างกิน
ได้อยู่ วิทไปวิทมาก็ได้อยู่ บ้านนางมวยนางปีดของเจีย ไป
อยากจะหลังดอก
บองกินแบะออยอยู่ตุกตราม
อืม nó nói chờ chúng nên mai dân chết ra đó anh bật lại
เขาเรียกผักอะไรแม่
รัก
ภาษาไทยล่ะ
đây rồi thứ hai này
กินลือลือทาเยเลียวเยเลียวโตจัดทางยายพรมป้าแม่ไปจัดกับแม่จักกี่สาย <laughs> อย่างตา จะเซลนะ
เพื่อมันจะหมานกี่เลยจ้ะ
เพื่อมันจะมานกี่ แต่โทมัวอมกิแม่กินหมกข้างแน่ปึ้รหมกข้างแน่ติด ไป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 
ទឹកវាច្រើនចេះចិត្តក្រណា
นี่เห็นแต่แม่ยายอยู่แต่ที่เดิมนี่ยังก็ยังได้อยู่ เรามาดูรอบนานะคะ รอบนาเขาปลูกปาล์มนะคะ ก็น่าจะสักประมาณห้าปีแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มได้ผลผลิตแล้วนะคะลูกเขากำลังสวยเลยนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำซับนะคะมีน้ำตลอดทั้งปีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะพอดีว่าแอดมินมองเห็นไผ่เหลืองนะคะ บรรยากาศตรงนี้จะเป็นรอบน่าจะเป็นคลองนะคะคลองน้อยๆนะคะ โอ้นี่ไผ่เหลือง โอ้ระเองเนาะตา มีไผ่เหลืองด้วยค่ะ ไผ่ตรงนะคะ ค่ะ รู้สึกจะมีหนึ่ง สอง นะคะ สาม สี่หน่อนะคะ ห้าหน่อ หกหน่อนะคะ ค่ะ ไผ่ สวยค่ะ ลวดลายสวย แอดมินเคยเห็นเขาเอาไปทำเป็นเหมือนแจกัน แล้วก็เตียง เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมนะคะ ค่ะในส่วนของนาข้างบนนี้ก็จะเป็นพวก อ่า ต้นมะพร้าว แล้วก็จะเป็นพวก อ่า ต้นกล้วยนะคะ ค่ะ ในรอบๆที่ว่าเป็นคลองเมื่อกี้นะคะ ก็มีน้ำนะคะ ไหลตลอดเลยค่ะ ค่อนข้างร่มรื่นนะคะ อ่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงน้ำนะคะ ค่ะ ใสมากเลยค่ะ น้ำธรรมชาติค่ะ ค่ะ มีผักคะน้าด้วยค่ะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนาะ เนี่ยค่ะ ภาษาไทยเรียกอะไรเอ่ย อืม แล้วก็มีผัก อันนี้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะ มาเจอคางคกนะคะ วางไข่เป็นเส้นเลยนะคะ ค่ะ ตัวพ่อกับตัวแม่นะคะ ขออนุญาตนะคะ พี่คางคก เห็นไหมคะ ตรงเส้นดำๆนะคะ ก็คือไข่ของคางคกคู่นี้นะคะ รู้สึกเขาจะเปียกทั้งตัวแล้วนะ ไหนแม่ดูด้วย ไหนไหนไหนปะ
นั่นใส่ไปแล้ว
น้ำไงที่อยู่ในน้ำมันไม่เปียกเลย
นะคะ น้องก็ได้แล้วนะ ประมาณยี่สิบตัว
ยี่สิบตัว เป้าหมายวันนี้สามสิบกิโล
โอ้จากปลากัดเป็นกระดามตุ๊กนะคะ ไหนไหนไหนแม่ดูหน่อย โอเค บุ้ยคนแรกที่ได้กระดามตุ๊กวันนี้
นี่ได้ตัวเมียเว้ย นี่ได้กระดอตุ้ย
<laughs> ไหนไหนไหน
นี่ได้กระดำตุกได้กระดาตุ้ย
โอ้อันนี้ได้ได้ได้ตัวเมีย
ตัวอ้วม
ได้กระดอตุ้ย
นี่ดี
มันน่าจะอยู่เป็นคู่พี่อา
มาทีนึงเดี๋ยวไป เนี่ยมามาไหนเอา เอาเนี่ยเดี๋ยว
ยืนก็สิล้มก้มก็สิวูบ
ไม่กี่ตัว
เดี๋ยว
เงา มีแต่ตัวน้อยๆเนาะ
ตัวน้อยตัวใหญ่ตัว
ไม่ที่เห็นเห็นอย่างอื่น
เข้าไปทางไหนวะ
นี่ เอียงอย่างนี้ดู
โอ้กระโดดลงพอดีเลย
มา
นี่นะคะ มาเร็วมาเร็วมาเก็บโอ้โห โอ้โห
เฮ้ยมันลงมันลง
โอ้โหตกใจหมดเลย
มันต้อง
มันกัดแหละ
ไปเงี้ย ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาแย่งซ่อน
ไม่ใช่ไม่แย่งหรอก เขาไปไกลแล้ว
เขาไปทางนู้นเขาได้เยอะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาทางนี้แหละ
แต่ว่าได้น้อยนะ ตอนนี้เขาเดินตามเจ็ดตามเนี่ยเราเดินเจ็ดตาม
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ได้มากได้น้อยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ ที่หาได้ แมงตับเต่าจ้า อืม มันจะบินไหม ไม่รู้เลย เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ติดแมลงดา
อะไร ติดแมงดา ก็ยังอยากจะออกกับเขาเนาะ
แมงดาตายแล้ว
แม่เนียนบอกว่ามันคือตัวผู้
ใช่
ถ้าตัวเล็กคือตัวผู้ นี่ไงแมงดามาแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่ได้กันนะคะ เมื่อวาน มือใหม่หัดทำนะคะ ครั้งแรกของการไปซ้อนแมงตับเต่ากับแมงดานะคะ ก็ได้ตามเป้าหมายก็คือแมงดานะคะ แล้วก็แมงตับเต่านะคะ อันนี้คือแนวกินอีสานนะคะ บ้านเรา ค่ะ เมื่อวานพี่ๆที่เขาไปด้วยนะคะ ที่เป็นมืออาชีพที่เขาไปหากัน ไม่ได้สักตัวเลยนะคะ แต่เราน้องใหม่นะคะ มือใหม่ครั้งแรกนะคะของ ของการหาเลยนะคะ ได้แมงตับเต่าหนึ่งตัวนะคะเออเออแมงดาหนึ่งตัว
แมงดา
ค่ะ
นี่ป้าบอกว่าจะเอามาเลี้ยง
จริงๆจับลูกมันมาเนาะน่าจะเลี้ยงได้ ค่ะ ยังไงฝากติดตาม คลิปของบ้านสวนศิริChannel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ